เห็นครึ่งบนก็โอเคแล้วแต่ครึ่งล่างตกใจอะไรครึ่งล่าง
ไม่ก็ตอนแรกหันไปเอาใส่ชุดทักซิโดอย่างดี
ใส่สูทตรงเนี้ยเออ
ครึ่งล่างไม่เห็น
เหรอ
ชุดโซ่ก็มีหางเป็นซูเปอร์แมนแต่แบบว่า
กูเมนเหรอถามหน่อย ใครทำแล้ว
ไม่ได้ฟังค่ะ น่าจะอีก
ดีใจร้ายดีใจร้ายเด้อ ให้น้องหาดีใจครับ
ไม่มี
มีแต่มันมาร้องอีกรอบนึง
มีแล้วไม่มี ประกาศผลเสร็จก็จบรายการอย่างนี้เลย
มีไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่แล้วผิดปีแล้ว
อะไร
ปีที่แล้วมีไม่มี
มีมันมาร้องอีกรอบนึง
ก็อันนี้ก็ประกาศแล้วไงรักคุณจะไปที่เดียว
ก็เปลี่ยนแล้วไง
พี่โน่ พี่โน่
ไหนอ่ะ
พี่โน่
แท็กซี่
พี่โน่
รถตู้อยู่นี่รถตู้
พี่กัน โอ้ยไม่มีเสียงแล้ว
ทำไมกูถ่ายใครแต่ละคนเลยกูยกกล้อง
หันหลังเลย นางไปสั่งกับพี่โน่นู่น ใครจะได้เวลาที่กบจะไปด้วย ต้องถ่ายแต่ ไปดีกว่า
นี่ไงโน่อยู่นู่น
ไม่ได้
หยุนพี่เดินไปทางนู้นอย่าง
นี่
นี่ไงเดี๋ยวมันสับพร้อมกันเนี่ยแต่
ไปไม่ถูกเลย
แป้งอยู่ตรงนู้น
เนี่ยป้า
จับฟองน้ำอยู่ครับ
มี เมื่อฟองน้ำกูไป
มาเดี๋ยวพี่บีรอดเห็นอ่ะ
ฉันเบื่อคนนี้
แพลหลบแพลหลบ
ฉันเบื่อคน
พี่กอ
แม่เรียกแกให้หน่อย แวบนึงก็ยังดี กลับแล้วนะ จ้ะ เฮ้ยกลับเถอะ
ไปกัน
เจอกันนะ
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
บายเจอพรุ่งนี้ค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีนะสวัสดีนะ
อุ้ยแม่ เฮ้ย ท้องก่อนนะ
ล้มล้มล้ม
แย่งสี่อะกูไม่